สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นใหญ่กับการจับสลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในการแข่งขันซีซั่น 2025 ถึง 2026 ในรอบลีกเฟสกันก่อนเลย หลังจากปีที่แล้วลิเวอร์พูลของเราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากในการแข่งขันรอบนี้ ที่ซึ่งเราคว้าชัยชนะไปได้ถึง 7 จาก 8 นัด และมีสะดุดปราชัยไปเพียงแค่เกมเดียวในนัดสุดท้ายที่เราเผชิญหน้ากับทาง PSV Eindhoven ในเกมที่ไม่ได้มีผลอะไรแล้วทำให้เราทะลุเข้าสู่รอบต่อไปในฐานะจ่าฝูงของลีกเฟส สำหรับในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ผลการประกบคู่ออกมาเรียกได้ว่ากลายมาเป็นไฮไลท์สำคัญเลยก็ว่าได้ เมื่อลิเวอร์พูลของเราดันจับสลากมาเจอกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดอีกครั้งหนึ่ง ที่ซึ่งเราจะได้ลงเล่นในบ้านในการรับมือกับทีมดังจากประเทศสเปน และแน่นอนว่าจุดที่ทุกคนหันมาโฟกัสมากที่สุดก็คือการที่ตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อดีตแบ็คขวารองกัปตันทีมของเราจะได้กลับมาเผชิญหน้ากับทีมเก่า หลังจากในตอนนี้เจ้าตัวเองก็กำลังประสบกับความยากลำบาก ตกเป็นเพียงแค่ตัวสำรองของทางดานิเอลกาบาคาวแบ็คขวาทีมชาติสเปนอยู่ที่นั่นเหมือนกัน แถมก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีรายงานข่าวออกมาอีกด้วยว่าเจ้าตัวอาจจะมีการย้ายกลับมาสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้งในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ หลังกำลังได้รับความสนใจจากทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของทางกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลา แล้วนอกจากทางเรอัลมาดริดดังกล่าวข้างต้นแล้วเรายังมีโปรแกรมสำคัญต้องบุกไปเยือนทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานอดีตรองแชมป์เก่าจากการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่สนามซานซีโร่สเตเดียมของพวกเขา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะโหดหินกันเลยทีเดียว รวมไปถึงนัดที่เราจะได้ลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์รับมือกับทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ของประเทศสเปนด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้มันก็มีอีกหนึ่งไฮไลท์กับการที่เราจะต้องบุกไปเยือนทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตใช่แล้วครับ มันจะเป็นการกลับไปเยือนถิ่นเก่าของทางฮูโกเอเกติเกดาวยิงที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงให้กับทีมของเรา ส่วนโปรแกรมอื่นๆนั้นเราจะได้ลงเล่นในบ้านเจอกับทาง PSV Eindhoven ต้องบุกไปเยือนทางโอลิมปิกมาร์เซยได้ลงเล่นในบ้านเจอกับทางคาราบะและรวมถึงการบุกไปเยือนทางการาตาสราย ส่วนการประกบคู่ของทีมอื่นๆนั้นเราจะมาไล่เรียงกันแบบรวดเร็วเอาเฉพาะทีมที่อยู่ในการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกของเราแล้วกันนะครับ ไล่มาตั้งแต่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเผชิญหน้ากับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เรอัลมาดริดไบเออร์เลเวอร์คูเซนบียาร์เรอัล นาโปลี โบโดกริม กาลาตาสราย และโมนาโก เชลซีจะเจอกับทางบาร์เซโลนาไบเยิร์นมิวนิก เบนฟิกา อัตแลนตา อาแจ็กซ์แอมสเตอร์ดัม นาโปลี ปาฟอส และคาราบัก ส่วนทางอาร์เซนอลจะเจอกับทางบาเยิร์นมิวนิก อินเตอร์มิลาน แอตเลติโกมาดริด คลับบรูช โอลิมเปียกอส สลาเวียปราก ไครัตอามาตี และแอตเลติกบิลเบา ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเผชิญหน้ากับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ปารีสแซงต์แชร์แมง บียาร์เรอัล ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต สลาเวียปราก โบโดกลิมต์ เอฟซีโคเปนเฮเกน และโมนาโก ส่วนทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะได้เผชิญหน้ากับทางบาร์เซโลนา ปารีสแซงต์แชร์แมง เบนฟิก้า ไบเออร์เลเวอร์คูเซน PSV ไอโฮเฟน โอลิมปิกมาร์เซย แอตเลติกบิลเบา และทางยูนิโอนเอสจี หลังจากเราไล่เรียงผลการประกบคู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูเกี่ยวกับเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะที่บอกได้เลยว่าเมื่อคืนนี้มันเป็นอะไรที่นรกแตกมากๆเลยครับเพื่อนๆถ้าเรานั่งไล่ดูทวิตเตอร์ของบรรดานักข่าวและสื่อทั้งหลายเรียกได้ว่าข่าวมันหลั่งไหลออกมาแบบไม่มีหยุดซึ่งเดี๋ยวผมจะทำหน้าที่ค่อยๆไล่เรียงไทม์ไลน์และย่อยมาเป็นข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันเข้าใจอย่างง่ายๆนะครับ เริ่มมาตั้งแต่กรณีของทางอเล็กซานเดอร์ อิซักดาวยิงตัวเก่งของทางนิวคาสเซิลที่ในตอนนี้มีโอกาสสูงมากขึ้นเรื่อยๆที่จะย้ายไปอยู่กับทีมของเราอย่างที่ช่องของเราพยายามจะรายงานข่าวมาโดยตลอด หนึ่งในประเด็นสำคัญที่เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องนี้เลยก็คือการที่ตัวของทางอิซักมีการทิ้งบอมครั้งใหญ่อย่างที่เรารับทราบกันไปอยู่แล้วที่เขามีการโพสต์ไล่เลียงมาถึงการผิดสัญญาของนิวคาสเซิลที่กลายมาเป็นจุดแตกหักความสัมพันธ์ของพวกเขา และแม้ว่าทางนิวคาสเซิลจะมีการออกแถลงการตอบโต้ตัวของทางนักเตะไปแต่สุดท้ายอย่างที่เพื่อนๆรับทราบกันไปแล้วว่าผู้บริหารของพวกเขาที่นำโดยทางเจมี่รูเบนหนึ่งในเจ้าของสโมสรร่วมของทางนิวคาสเซิลที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของทางกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของประเทศซาอุดิอาระเบียมีการเดินทางไปเกลี้ยกล่อมตัวของทางอิซักถึงบ้านเรียกได้ว่าพวกเขาทั้งยอมกลืนน้ำลายและยอมเสียหมาในการไปตามง้องอนนักเตะแต่สุดท้ายผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือตัวของทางอิซักปฏิเสธที่จะกลับไปลงเล่นให้กับพวกเขา ซึ่งอันที่จริงแล้วเราก็รับทราบข้อมูลมาแค่ว่าตัวของทางรูเบนมีการเดินทางไปดังกล่าวข้างต้นแต่อันที่จริงแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นครับเพื่อนๆซึ่งในส่วนนี้ตัวของทางเครกโฮกนักข่าวของทางฝั่งนิวคาสเซิลเองมีการออกมาเปิดเผยข้อมูลล่าสุดเลยว่าในการเดินทางไปครั้งนั้นแม้แต่ทางจาโคโบโซริสที่เป็นผู้อำนวยการสโมสรของนิวคาสเซิลก็ได้ร่วมเดินทางไปกับทางเจ้าของสโมสรร่วมอย่างทางรูเบนด้วย ทั้งคู่พยายามจะเกลี้ยกล่อมตัวของทางอิซักอย่างเต็มที่ใช้สาลิกาลิ้นทองและใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขามีเพื่อหวังที่จะโน้มน้าวตัวของทางนักเตะให้อยู่ค้าแข่งกับพวกเขาต่อไปรวมไปถึงการเสนอการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาด้วยแต่สุดท้ายตัวของทางอิซักตอบปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกนำเสนอมาให้และยืนกรานว่ายังไงก็จะไม่กลับไปลงเล่นให้กับพวกเขาอีกแล้วซึ่งจุดเปลี่ยนนี้เองที่ทำให้ทางนิวคาสเซิลรู้แล้วว่าการรั้งตัวทางอิซักต่อไปนั้นมันรังแต่จะสร้างความเสียหายให้กับพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะปล่อยตัวนักเตะมาให้กับทางลิเวอร์พูลของเรานั่นเอง อเล็กซานเดอร์ อิซักและตัวแทนของเขาได้เข้าพบกับทางเจมี่ รูเบน เจ้าของสโมสรร่วมของนิวคาสเซิลและจาโคโบโซลิสผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโฮประบุ นั่นได้กลายมาเป็นการดำเนินการขั้นสุดท้ายหลังจากตัวของทางนักเตะยืนกรานอย่างชัดเจนเลยว่าเขาจะไม่ลงเล่นให้กับทางนิวคาสเซิลอีกไม่ว่าจะเป็นก่อนหรือหลังจากตลาดซื้อขายนักเตะปิดตัวลง แล้วหลังจากที่เราได้เห็นตัวของทางนักเตะมีการยืนกรานออกมาเช่นนั้น ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือรายงานข่าวต่อไปที่ต่อเนื่องกันไปเลย กับการที่ทางนิวคาสเซิลไม่มีทางเลือกอีกแล้วครับเพื่อนๆ ย้อนหลังกลับไปหาตัวของทางอิซักก็ไม่ได้ จะเดินหน้าต่อก็ถูกคนนั้นคนนี้ปฏิเสธมาโดยตลอด สุดท้ายวิธีการแก้ไขปัญหาของพวกเขาคืออะไรครับ ใช้เงินแก้ปัญหาครับในเมื่อพวกเขามีทรัพยากรอยู่แทบจะไม่จำกัด การใช้เงินในการแก้ไขปัญหาหาทางออกให้กับเรื่องนี้ จึงเป็นแนวทางเดียวที่พวกเขาทำได้ แล้วหลังจากถูกตอบปฏิเสธมาแทบจะตลอดทั้งช่วงซัมเมอร์นี้ ในที่สุดทางนิวคาสเซิลก็ประสบความสำเร็จในการคว้าตัวศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาอยู่กับพวกเขา เพื่อเป็นตัวตายตัวแทนของทางอิซักได้เสียที และเขาคนนั้นก็คือในรายของทางริกวอลเดอร์มาเดอร์ศูนย์หน้าตัวเก่งของทางม้าขาวสตุตการ์ด ไล่เลียงมาตั้งแต่ทางฟลอเรนแพทเทนเบิร์กนักข่าวระดับ tier หนึ่งจากทางสกายสปอร์ตเยอรมัน ที่เป็นคนออกมาเปิดเผยเลยว่าดีลนี้ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้ว และตัวของทางโวลเดอร์มาเดอร์นั้นกำลังจะกลายเป็นศูนย์หน้าคนใหม่ให้กับทางนิวคาสเซิล ข่าวเจาะพิเศษนิกวอลเดอร์มาเดอร์กำลังจะไปอยู่กับทางนิวคาสเซิลดีลนี้ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วแพทเทนเบิร์กโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงทั้งหมดกับทางสตุตการ์ดได้แล้ว โดยเป็นค่าตัวในเบื้องต้น 85 ล้านยูโร บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก 5 ล้านยูโร #สโมสรฟุตบอลนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ในตอนนี้ตัวของทางนักเตะกำลังอยู่ในการเดินทาง และมีการบอกลาเพื่อนร่วมทีมของเขาไปแล้วอีกด้วย หลังจากเราได้เห็นข่าวดังกล่าวจากทางแพทเทนเบิร์กออกมาได้เพียงแค่ไม่นานเท่านั้น อีกหนึ่งนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่เราไว้ใจกันมากที่สุด ก็คือตัวของทางฟาบริซิโอโรมาโนก็มีการออกมาคอนเฟิร์มเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกัน พร้อมกับวลีเด็ดประจำตัวของเขาว่า Here we go ที่มีการเขียนขึ้นพาดหัวข่าวเอาไว้ประกอบข่าวดังกล่าวอย่างชัดเจน ข่าวด่วนนิกวอลเดอร์มาเดอร์ย้ายไปอยู่กับทางนิวคาสเซิล Here we go โรมาโนโพสต์ยืนยันอย่างชัดเจนผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา ข้อตกลงสามารถตกลงกันได้แล้ว หลังจากข้อเสนออย่างเป็นทางการได้รับการตอบรับ ค่าตัวจะอยู่ที่เกินกว่า 80 ล้านยูโร บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม จะมีการตรวจร่างกายที่ประเทศอังกฤษในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้า หลังจากการเดินทางถูกกำหนดเอาไว้แล้วในตอนนี้ มันจะมีการตกลงเซ็นสัญญาระยะยาวกับตัวของทางวอลเดอร์มาเดอร์ที่เขาได้ตอบตกลงที่จะย้ายไปอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เมื่อไล่เรียงกันมาถึงตรงนี้เพื่อนๆเริ่มจะเห็นช่องทางหรือยังครับ ว่าโอกาสประตูการย้ายทีมของทางอเล็กซานเดอร์อิซักจากเดิมที่มันแทบจะปิดตาย ใส่กรอนเอาไว้หลายชั้นเหลือเกิน ในตอนนี้กรอนเหล่านั้นค่อยๆจะถูกปลดล็อกออกไปทีละชั้น ทีละชั้น ทีละชั้น และดูเหมือนว่าในตอนนี้แม้แต่บรรดานักข่าวสายทางฝั่งของนิวคาสเซิลเองหลายต่อหลายท่าน ก็มีการออกมายืนยันเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันแล้วด้วย เราไล่เรียงมาตั้งแต่ทางเครกโฮปนักข่าวของทางนิวคาสเซิลจากทางเดลี่เมลแท็บลอยด์ชื่อดังจากประเทศอังกฤษกันก่อนเลย หลังจากเขาก็มีการโพสต์ประเด็นดังกล่าวข้างต้น กับการคว้าตัวทางนิกวอลเดอร์มาเดอร์มาสู่ทีมของพวกเขาว่า มันจะกลายมาเป็นกุญแจปลดล็อกให้ทางอเล็กซานเดอร์อิซักได้ย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูล และทางฝั่งของนิวคาสเซิลเองก็ดูเหมือนว่าค่อนข้างที่จะเนื้อเต้นกับดีลนี้เลย หลังจากถึงขั้นมีการนำไปเปรียบเทียบศูนย์หน้ารายใหม่ของพวกเขาว่าเป็น new เลโอเนลเมสซี่ที่ตัวสูงกว่ากันเลยทีเดียว ความคิดเห็นแรกสำหรับเมสซี่ที่มีความสูง 6 ฟุต 6 นิ้ว นิกวอลเดอร์มาเดกำลังจะย้ายเข้ามาและทำอะไรให้บ้าง ซึ่งมันจะหมายความว่าอเล็กซานเดอร์อิซักกำลังจะย้ายทีมออกไปใช่ไหมโฮปมีการโพสต์เอาไว้ผ่านหน้า X ของเขา ก่อนที่จะให้เราไปติดตามดูกันต่อได้ในทางช่องทาง YouTube ของเขา ซึ่งหากเพื่อนๆอยากจะรับทราบข่าวนี้เข้าไปติดตามได้ที่หน้าเพจของทางเครกโฮปนะครับ แล้วหลังจากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นของโฮปได้เพียงแค่ไม่นานเท่านั้น เราก็เห็นอีกหนึ่งนักข่าวแต่คราวนี้มาจากทางฝั่งหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราอย่างทางเลวิสสตีลที่ซึ่งเขาเองก็ทำงานให้กับทาง Daily Mail ด้วยเช่นเดียวกัน ก็มีการรีโพสต์ดังกล่าวข้างต้นของทางโฮปและยืนยันเลยว่าการย้ายทีมของทางนิกวอลเดอร์มาเดอร์นั้น ได้กลายมาเป็นโดมิโนตัวแรกที่ได้ล้มคลืนลงไป แล้วก็เป็นการเปิดทางให้กับตัวของทางอีซักจะได้ย้ายข้ามฟากมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเรานั่นเอง มันดันไม่มีอีโมจิเป็นรูปโดมิโนหาไม่แล้วตัวของทางเครกก็คงจะใช้มันไปแล้วนะ เพราะในตอนนี้โดมิโนได้เริ่มล้มลงไปแล้วสตีลมีการโพสต์ยืนยันเอาไว้ผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา ในตอนนี้นาฬิกายังคงดำเนินไปทุกอย่างยังมีความไม่แน่นอน แต่ประตูที่หลายคนเคยบอกว่ามันปิดไปแล้วสำหรับการย้ายทีมของทางอเล็กซานเดอร์อิซักนั้น ได้ถูกผลักให้กลับมาเปิดขึ้นอีกครั้งในแล้วในค่ำคืนนี้ หลังจากเราฟังความคิดเห็นทั้งจากฝั่งนักข่าวจากทางนิวคาสเซิลและรวมไปถึงนักข่าวสายหงส์ของเรากันไปแล้ว เราจะกลับมาดูนักข่าวสายกลางๆ ที่เรียกได้ว่าเชื่อถือได้มากที่สุดอย่างทางฟาบริซิโอโรมาโนอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาก็ยืนยันดีลการคว้าตัวทางนิกวอลเดอร์มาเดอร์ไปสู่ทีมนิวคาสเซิลแล้ว จากนั้นอีกเพียงไม่นานโรมาโนก็ตามมาได้อีกหนึ่งโพสต์ ซึ่งคราวนี้เขาก็ยืนยันเลยว่าลิเวอร์พูลของเราจะเทหน้าตักในการคว้าตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซักในทันที หลังจุดยืนของนักเตะยังคงเหมือนเดิมว่าต้องการที่จะย้ายไปสู่ทีมแอนฟิลด์ของเราเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น โดยเขาก็ยืนกรานมาโดยตลอดเลยว่าไม่สนใจสโมสรใดๆทั้งนั้นตลอดช่วงซัมเมอร์นี้ และเมื่อประตูกลับมาเปิดกว้างอีกครั้ง มันก็ถึงคราวที่ทางลิเวอร์พูลของเราจะพุ่งเข้าใส่ประตูดังกล่าวนั่นเอง ลิเวอร์พูลพร้อมแล้วที่จะทุ่มเททุกอย่างและยื่นข้อเสนออีกครั้งสำหรับตัวของทางอเล็กซานเดอร์ อิซักหลังจากจุดยืนของตัวนักเตะเองนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยโรมาโนโพสต์ยืนยันผ่านหน้าเอ็กซ์ส่วนตัวของเขา อิซักต้องการที่จะย้ายมาอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเท่านั้น และหากทางนิวคาสเซิลตัดสินใจเปิดประตูออกมาหลังการย้ายทีมของทางวาลเดอร์มาเดอร์หรืออาจจะมีนักเตะศูนย์หน้าอีกคนหนึ่งที่ก็คาดว่าจะย้ายตามเข้าไปด้วยลิเวอร์พูลก็พร้อมอยู่แล้ว ซึ่งนอกเหนือจากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นของทางโรมาโนเราก็จะกลับมาดูอีกหนึ่งนักข่าวของทางนิวคาสเซิลเองจากทางคีธดาวนี่ของทาง Sky Sports ซึ่งเป็นสื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ออกมายืนยันเลยว่าในตอนนี้นิวคาสเซิลเปิดกว้างสำหรับการรับข้อเสนอจากทางลิเวอร์พูลแล้วด้วยเช่นเดียวกัน นิวคาสเซิลได้เปิดประตูสำหรับทางลิเวอร์พูลในการจะยื่นข้อเสนอเป็นสถิติใหม่ของเกาะอังกฤษเข้ามาสำหรับตัวของทางอเล็กซานเดอร์ อิซักดาวนี่ระบุ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆยังคงไล่เรียงเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยเพราะนอกจากทั้งโรมาโนและทางคิดดาวนี่ที่ยืนยันออกมาตรงกันแล้วอีกหนึ่งนักข่าวของทาง Sky Sports อย่างทางซาชาทาโวริเอรีก็มีการออกมายืนยันเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าในตอนนี้อิซักไม่ใช่เพียงแค่ความฝันอีกแล้วแต่มันกำลังจะกลายมาเป็นความจริงอเล็กซานเดอร์ อิซักไม่ใช่ความฝันสำหรับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลอีกต่อไปแต่ในตอนนี้เขาคือเป้าหมายทาโวริเอลี่โพสต์ มันจะมีรายละเอียดออกมาเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้หลังจากสัปดาห์นี้จะเป็นตัวตัดสินลิเวอร์พูลพร้อมอยู่แล้วที่จะเผชิญหน้ากับเรื่องราวต่างๆในเบื้องหลังและในตอนนี้พวกเขากำลังเดินหน้าเกี่ยวกับตัวของทางดาวยิงชาวสวีดิชมหากาพย์ยังคงดำเนินต่อไป #สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล และหลังจากเจ้าตัวโพสต์เรื่องดังกล่าวออกมาเขาก็ตามมาด้วยอีกหนึ่งโพสต์ซึ่งเป็นการยืนยันเลยว่าในตอนนี้ทางฝั่งของนิวคาสเซิลเองก็พร้อมที่จะตอบรับข้อเสนอสำหรับทางอิซักแล้วอเล็กซานเดอร์ อิซักประตูในตอนนี้ได้เปิดขึ้นแล้วสำหรับทางฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดการพูดคุยยังคงดำเนินต่อไป #ลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับ แล้วไม่เพียงแต่ทางทาโวริเอรีที่ออกมายืนยันเราก็ได้เห็นตัวของทางคิดดาวนี่ออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งแบบสั้นๆแต่ได้ใจความว่าในตอนนี้ตัวของทางอิซักมีโอกาสสูงถึงสูงมากๆที่จะได้ย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเรา ในตอนนี้มันมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นที่ดูเหมือนว่าทางอเล็กซานเดอร์ อิซักจะได้เซ็นสัญญาไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลนะดาวนี่ระบุ เมื่อเราไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ของข่าวมาจนกระทั่งถึงตอนนี้แล้วคำถามต่อมาเลยก็คือสุดท้ายแล้วค่าตัวของตัวนักเตะนั้นจะไปจบลงอยู่ที่ตรงไหนกันซึ่งในส่วนนี้ทางพอลจอยส์เดี่ยวข่าวสายหงคนดังเจ้าของฉายาพ่อจอยส์ของเรานั่นเองที่ปัจจุบันทำงานให้กับทางเดอะไทม์สก็มีการขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่เอาไว้ดังนี้ครับท้ายที่สุดนิวคาสเซิลก็ยุติการหาศูนย์หน้ารายใหม่ด้วยดีลมูลค่า 65 ล้านปอนด์สำหรับทางนิกวอลเดอร์มาเดอร์และพาดหัวรองตัวของทางจอยส์ก็มีการระบุข้อความที่แสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าเรากำลังจะได้ตัวของทางอิซัก ศูนย์หน้าของทางสตุตการ์ดวัย 23 ปีได้เดินทางมาถึงทูนไซด์และกำลังจะเข้ารับการตรวจร่างกาย ซึ่งจะเป็นการเปิดทางสำหรับการย้ายทีมของทางอเล็กซานเดอร์อิซักไปสู่ทางลิเวอร์พูลหากพวกเขามีการเพิ่มข้อเสนอเข้ามา แล้วหากเราขยับเข้าไปดูไส้ในของข่าวดังกล่าวที่ทางจอยส์มีการระบุเอาไว้ เขามีการชี้แจงเอาไว้แบบนี้ครับ นิวคาสเซิลในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะได้ตัวศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามา และทางลิเวอร์พูลเองก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอครั้งที่ 2 เพื่อเซ็นสัญญากับทางอเล็กซานเดอร์อิซัก จอยส์ระบุ ลิเวอร์พูลไม่น่าจะยื่นข้อเสนอเกินไปกว่า 120 ล้านปอนด์เพราะพวกเขาเห็นแล้วว่าในตอนนี้มันไม่มีคู่แข่งในการเซ็นสัญญากับเขา เพื่อนๆจำตัวเลขเอาไว้เลยนะครับ ตอนนี้ทางพอจอยส์ระบุว่าค่าตัวที่เราจะยื่นให้กับทางนิวคาสเซิลนั้นจะไม่เกินกว่า 120 ล้านปอนด์ แต่หากเรามาดูทางเครกโอฟนักข่าวของทางนิวคาสเซิลเองมีการระบุตัวเลขที่แตกต่างกันออกไปเล็กน้อย แต่ก็เล็กน้อยมากๆครับ แหล่งข่าวได้บอกว่าดีลนี้จะอยู่ที่ประมาณ 130 ล้านปอนด์ น่าจะเพียงพอในการคว้าตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซักได้ โฮประบุ ดังนั้นจากข้อมูลที่เราได้รับทราบมาจนถึงตอนนี้ก็ทำให้เราเชื่อได้ว่าดีลของทางอิซักนั้นยังไงก็ไม่เต็ม 150 ล้านปอนด์แน่ๆ และน่าจะไปจบอยู่ที่ตัวเลขประมาณ 120 ถึง 130 ล้านปอนด์นั่นเอง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เมื่อไล่เรียงมาถึงตอนนี้ผมก็เชื่อว่าหลายท่านอาจจะมีคำถามตัวโตๆขึ้นมาในหัวเลยว่าเฮ้ยไม่จะเอาแต่กองหน้าหรือไงวะมึงจะเอาแต่อีซักแล้วมึงไม่เสริมกองหลังหรือยังไงกัน ซึ่งในส่วนนี้ข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยครับ และล่าสุดตัวของทางฟลอเรียนแพลตเทนเบิร์กก็มีการออกมาอัปเดตข่าวให้เราน่าจะสบายใจกันได้เลยว่าสำหรับดีลของทางมาร์คเกฮีปะกลังทีมชาติอังกฤษมาจากทางคริสตัลพาเลซนั้นลิเวอร์พูลก็มีการเดินหน้าควบคู่ขนานกันไปด้วย แถมทีมของเรามั่นใจด้วยซ้ำไปว่าจะปิดได้ทั้ง2ดีลก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลง ลิเวอร์พูลพร้อมสำหรับการปิดดีลการย้ายทีมของอเล็กซานเดอร์อิซักและมาร์คเกฮีภายในวัน deadline แพลตเทนเบิร์กโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ของเขา ข้อตกลงส่วนตัวระหว่างนักเตะทั้งคู่สามารถบรรลุไปได้แล้ว นั่นในทั้งสองเคส ในตอนนี้ประเด็นมันอยู่ที่ตัวสโมสรปัจจุบันของพวกเขาที่จะหาตัวตายตัวแทนเข้ามาลิเวอร์พูลกำลังรออยู่อย่างใจจดใจจ่อ นอกเหนือจากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นของทางแพลตเทนเบิร์กแล้ว แม้แต่ตัวของทางเดวิดลินส์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง Anfield Index ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งนักข่าวที่เชื่อถือได้เช่นเดียวกัน ก็มีการยืนยันเลยว่าในตอนนี้ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเรามีโอกาสจะประสบความสำเร็จรวบนักเตะทั้งสองคนมาอยู่ในมือของเราได้ เงื่อนไขสำหรับทั้งสองดีลของทางคริสตัลพาเลซและนิวคาสเซิลในการจะขายนักเตะมาให้กับทางลิเวอร์พูลสำหรับในรายของทางมาร์คเกฮีและอเล็กซานเดอร์อิซักในตอนนี้นั้นมันใกล้เคียงมากกว่าเคย ลินส์ระบุ ดังนั้นจากสิ่งที่ผมนำเสนอให้เพื่อนๆรับทราบมาจนถึงตอนนี้เราก็ได้ข้อสรุปมาแล้วว่าโอกาสที่ทางลิเวอร์พูลของเราจะได้การเสริมทัพใน 2 ตำแหน่งที่เราตามหามาตลอดในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งศูนย์หน้าตัวกลางและปะกลางตัวกลางนั้นก็น่าจะเกิดขึ้นภายในช่วงไม่กี่วันข้างหน้า แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ